อ่าขอบคุณคุณยุยะนะครับสำหรับอมยิ้ม ถ้าลุงยังไม่ซื้อไอบอล ครับแล้วเอ่อ ต่อให้จบด้วยครับคุณเคียวยูระ อ๋อชุดในกีกับชุดเบเฮมอสดี เอ่อ คอมลุงงบหมื่นห้าครับผมไม่รวมการ์ดจอกับตัวจอนะครับ เนกิกันเต้มาแล้วครับ อ๋อสำหรับสาย damage
Run, smash, full power!
แล้วถ้าสายรับแข้งอย่างลุงเลยอ้าวสามารถใช้อันนี้ได้แล้วใช้ flare ได้แล้ว มีใครมาไหมมีใครมาไหมมีใครมาไหม อ้าวทำไมบอกใช้ได้แล้ววะ ทำไมมัน ดูดันไม่เกรงใจใครแบบ นี้ฮะ อืม สวัสดีครับทั้งทั้งยี่สิบสามยูนะครับ มีคนจอยเฟซไปแล้วอ้าว เออเออเออ ลุงก็จะอืมกำลังจะสับหาง อ้าวแย่ฟาดหางซะแล้ว มันอย่าโดดสูงขนาดนั้น รู้ว่า มันใจร้ายแปะ มันใจร้ายมาก อ้าวลุงเอาเมลืมเอาเมกามานะครับ อื้อ ขอบคุณคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับที่ติดตามนะครับ อ่าคุณยูมิคุณโคโค่มาแล้วครับมาเลยมาเลยเร็วๆ อ้าวโคตรไว อือหือ แล้วมันหมอบทำไมอ่ะ ฮะ สวัสดีครับข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ สวัสดีครับคุณเอฟครับ ถ้ามีคนถามลุงว่าเกมภาคนี้เล่นยากไหมครับลุงตอบเลยว่าไม่ยากครับเพราะลุงให้คนดูช่วยเล่นนะครับ เออสวัสดีครับขอบคุณคุณข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับที่ติดตามนะครับ โอ้ลุงพาชุบบุฟเฟ่เลย ลุงพาชุบบุฟเฟ่เลยสวยแล้วดอกนี้แหละสวยแล้ว อย่าเพิ่งหมุนหำ ลบก่อนลบก่อนลบ ลบอืม อ่าขอบคุณครับเดี๋ยวหมูปิ้งนะครับสำหรับหัวใจส้ม สวยแล้วสวยแล้ว อ้าวลบอีกแล้วลบอีกแล้ว บุฟเฟ่ครับช่วงนี้บุฟเฟ่ครับกินฟรีครับอยากกินอยากกินชิมเอาเลยครับอยากชิมชิมเอาเลยเออ พลาดแล้วได้แค่นี้เอง อ้าว ล้มอีกแล้วเหรอได้ช่วงบุฟเฟ่อีกแล้วอ่ะ ขอหนึ่ง combo เต็ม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 อืมสะใจแล้ว อ่าทุกทุกท่านเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมลุงลุงได้เสื้อใหม่แล้วนะกับหมวกใหม่แล้ว ขอบคุณคุณโอ๊ตนะครับที่ติดตามนะครับ อืมกระโดดสูง ไปนะเนี่ย ลุงลองเล่นเกมตระกูลโซหน่อยครับ คิดคิดว่าลุงจะเล่นได้ใช่ไหม <laughs> อะ คิดว่าลุงจะเล่นได้ใช่ไหม อืม เออลุงยังไม่ทันได้เล่นนะครับเกมตระกูลโซนะครับ เพราะว่าลุงขอหาของเกมนี้สักสักครู่ก่อน อ๋อครับผมลุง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 รู้อยู่ครับมันมันชาร์จได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสนะ เพราะชาร์จเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ลุงก็เข้าแต่หางอย่างเดียวเลยเนี่ย ลุงอยากได้หางมันเนี่ย มันจะขาดเทศลุงไหม ขาดไหม ชาวบ้านเขากิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊ากกันนี่ลุงว่าลุงลงไลฟ์แล้วไป เออ คุณปาลุปาโดรุครับไม่ใช่เนกิลุงตบเนกิครับมันน่ะตบลุงครับ ข้างบ้านเขากรี๊ดกร๊าดกันดีมากเลยเราไปแอบฟังกันไหม ไปแอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาน่าจะดีเนาะ อ้าว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ต้องเควสให้จบก่อนสิครับต้องไปตบเนกิก่อนเด้ ลุงโดนมันตบมาแล้วลุงลุงก็ลุงก็ หัวร้อนนะเนี่ย เล่นในไหนครับเล่นในคอมครับผม พี ซี ครับ สวัสดีทั้งสามสิบห้ายุนะครับสวัสดีคุณมาใหม่นะครับ อ่าสวัสดีครับคุณ TikToker นะครับที่ เมกาเอาเมกาไหนว่าไม่เอามาวะอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวนี้จี้ดิ้งเลย เอาให้เต็ม อย่างนี้โอ้ยโคตร โคตรถึก สวยแล้ว สวยแล้ว ขอดอกนี้ล่ะก็พอใจแล้วเนี่ย ว้าวว้าวหางหาง เป้าที่เราต้องการ มาตรฐานได้ไว้ในกี่เนี่ย หันมาตบทีหน้าคว่ำเลยครับพี่น้องตบทีหน้าคว่ำหน้าคว่ำไปเลยเหรอ อืม มันแป้งตีแพ้ ดาบทื่อดาบทื่อตีไม่เข้า แต่มันตีคืน อ้าวเป็นไงครับผมบอก เป็นไงผมบอกแล้วเกมนี้ง่ายลุงบอกแล้วเกมนี้ง่าย แค่เราให้คุณคุณลุงมาช่วยครับผม